สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่CarMatrix ช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวรถทดสอบการขับขี่และข้อมูลล่าสุดจากวงการยานยนต์ ถ้าคุณรักรถยนต์และไม่อยากพลาดข้อมูลเด็ดๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยรุ่นใหม่จากค่ายโตโยต้า นั่นก็คือ Toyota Tacoma รุ่นปี 2025 ที่เปิดตัวมาแบบไม่ธรรมดาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ดีไซน์ดุดันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Tacoma เป็นกระบะที่ได้รับความนิยมสูงในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด และในรุ่นปี 2025 นี้โตโยต้าได้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมดจากพื้นฐาน โดยใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F เช่นเดียวกับ Tundra และ Land Cruiser ดีไซน์ภายนอกของ Tacoma ใหม่มาในรูปแบบที่ทันสมัยและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบกันชนหน้าออกแบบให้พร้อมใช้งานแบบออฟโรด กระจังหน้าใหญ่ดูโดดเด่นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และมีตัวเลือกให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งสำหรับการขับขี่บนถนนปกติและการลุยทางทุรกันดาร สำหรับภายในห้องโดยสาร Toyota Tacoma 2025 ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งปรับไฟฟ้าและมีรุ่นที่ใช้เบาะแบบ Isodynamic Performance สำหรับสายลุยตัวจริง ซึ่งช่วยลดแรงกระแทกเวลาขับผ่านพื้นที่ขรุขระ ในด้านเครื่องยนต์ Tacoma ปี 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตรแบบไฮบริด iForceMax ให้กำลังสูงสุดถึง 326 แรงม้าแรงบิด 630 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นแรงบิดสูงสุดในบรรดารถกระบะขนาดกลางในตลาดตอนนี้ และยังมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการระบบไฮบริด ระบบขับเคลื่อนของ Tacoma ใหม่มีทั้งขับ 2 และขับ 4 ให้เลือกตามความต้องการโดยในรุ่น TRDPro และ Trail Hunter จะมาพร้อมอุปกรณ์สำหรับการลุยเต็มรูปแบบ เช่นระบบกันสะเทือน Fox หรือ Old Man Emu ระบบบล็อกเฟืองท้ายระบบ Multi Terrain Select และ Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางหฤโหดเป็นเรื่องง่าย ในเรื่องของความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่น สำหรับราคาของ Toyota Tacoma 2025 เริ่มต้นประมาณ 32,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.15 ล้านบาทในรุ่นพื้นฐานส่วนรุ่น TRDPro และ Trail Hunter ราคาจะอยู่ที่ราวๆ 52,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.85 ล้านบาท ซึ่งราคานี้อาจแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก แม้ว่าในตอนนี้ยังไม่มีแผนการนำเข้าจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่ถ้ามีการนำเข้าโดย grey market หรือผู้จำหน่ายอิสระ ราคาก็อาจจะขยับสูงขึ้นอีกพอสมควร แต่เชื่อว่ากลุ่มคนรักกระบะสายลุยในไทยหลายคนก็คงจะจับตามองเจ้า Tacoma 2025 ตัวนี้อยู่ไม่น้อย และนั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Tacoma 2025 ที่เราอยากพาทุกคนมารู้จักในวันนี้ ถ้าคุณชอบรถกระบะแบบลุยๆ พร้อมเทคโนโลยีล้ำๆรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง CarMatrix ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการสคริปต์เวอร์ชันเสียงพากย์หรือคำบรรยายเพิ่ม บอกผมได้เลยครับ